นิทาน แมวขี้อิจฉากับสุนัขใจดี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี มีบ้านไม้หลังเก่าๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ภายในบ้านนั้น มีคุณตาใจดีที่ชื่อว่าตาเพียร อาศัยอยู่เพียงลำพัง กับสัตว์เลี้ยงสองตัวที่รักเหมือนลูกหลาน ตัวแรกคือ เจ้ามอ แมวลายสีเทา ขนฟู ตาเขียวแวววาว เจ้ามอเป็นแมวที่ฉลาด คล่องแคล่ว แต่ก็มีนิสัยขี้อิจฉาอยู่ไม่น้อย อีกตัวหนึ่งคือ เจ้าดำ สุนัขตัวใหญ่ ขนสีดำสนิท หูตก ดวงตาอบอุ่นแสนซื่อสัตย์ เจ้าดำเป็นสุนัขที่อ่อนโยน รักเจ้าของ และไม่เคยโกรธเคืองใคร ทุกเช้า ตาเพียรจะกวาดลานบ้าน หุงข้าวด้วยเตาฟืน กลิ่นควันหอมๆลอยคลุ้งไปทั่วบ้านไม้เล็กๆ เสียงไก่ขันแว่วมาไกลๆ เป็นบรรยากาศบ้านๆที่เงียบสงบ เช้าวันหนึ่ง ตาเพียรเอากระดูกหมูที่เหลือจากแกงเมื่อคืนไปโยนให้เจ้าดำ เจ้าดำดีใจ กระดิกหางแรงๆ กินอย่างเอร็ดอร่อย เจ้านอเห็นดังนั้นก็ไม่พอใจ คิดในใจว่า ทำไมตาถึงให้เจ้าดำกินของอร่อยๆตลอด ส่วนเราก็ได้แค่ปลาตัวเล็กๆทุกวัน ไม่ยุติธรรมเลย มันเริ่มนั่งทำตาเขียวใส่เจ้าดำ พอเจ้าดำเดินเข้ามาใกล้ๆ ก็ทำเสียงฟอขู่ใส่ ทั้งๆที่เจ้าดำไม่เคยคิดร้ายอะไรเลย เจ้าดำหันมามองแล้วยิ้ม กระดิกหางเหมือนเดิม เจ้ามอเอ๋ย อย่าโกรธเลย ถ้าเจ้าอยากชิม เราแบ่งให้ก็ได้ แต่เจ้ามอก็สะบัดหางปัดปัดไม่ยอมกิน เพราะความอิจฉาทำให้ไม่อยากรับน้ำใจนั้น คืนนั้น ฝนตกหนัก ลมพัดแรง บ้านไม้โยกไปมา ตาเพียรปิดหน้าต่างไม่สนิท น้ำฝนสาดเข้ามาในครัว เจ้าดำวิ่งไปยืนบังทางลม ใช้ตัวเองกันฝนไม่ให้สาดเข้าของ ส่วนเจ้ามอกลับปีนขึ้นไปบนเพดาน นอนในที่แห้งสบาย แต่ก็ยังแอบมองลงมาด้วยใจคิดว่า ทำไมตาถึงชมแต่เจ้าดำว่าเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ไม่เคยชมเราเลย ความอิจฉาเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ วันต่อมา ตาเพียรต้องออกไปทำนา ทิ้งบ้านไม้ไว้กับเจ้าดำและเจ้ามอ ขณะที่ตาเพียรไม่อยู่ ขโมยคนหนึ่งแอบย่องเข้ามา หวังจะขโมยข้าวสารและของใช้ เจ้าดำเห่าเสียงดังลั่น ไล่ขโมยออกไปจนหนีหายไปในความมืด เจ้ามอเองก็อยู่บนขือ มองเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ไม่กล้าออกมาช่วย เมื่อทุกอย่างสงบลง ตาเพียรกลับมา ได้ยินเรื่องจากเสียงเห่าของเจ้าดำก็รู้ทันทีว่า สุนัขของตาได้ช่วยปกป้องบ้าน ตาเพียรจึงลูบหัวเจ้าดำด้วยความเอ็นดู และเอาไก่ต้มมอบให้เป็นรางวัล เจ้ามอเห็นแล้วก็ยิ่งอิจฉาหนักกว่าเดิม ถ้าไม่มีเจ้าดำ ตาคงรักเราเพียงตัวเดียว มันคิดอย่างนั้น เย็นวันหนึ่ง เจ้าหมอเดินเล่นริมทุ่งนา มันพลัดพรากตกลงไปในคลองน้ำลึก ตัวเล็กๆของมันพยายามตะเกียกตะกาย แต่ยิ่งดิ้นยิ่งจม เจ้าดำที่เดินตามมาเห็นเข้าก็รีบกระโจนลงไปในน้ำ ใช้ปากคาบตัวเจ้ามอขึ้นมาบนฝั่ง แม้ตัวเองจะเปียกโชกไปทั้งตัวก็ตาม เจ้ามอนอนหอบหายใจ ฟื้นขึ้นมาแล้วมองเจ้าดำด้วยความตกใจและซาบซึ้ง เจ้าดำ เจ้าช่วยเราทั้งๆที่เราขี้อิจฉาใส่เจ้าเสมอ ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ เจ้าดำยิ้ม กระดิกหางเบาๆ ก็เราเป็นเพื่อนกันไง เพื่อนกันต้องช่วยเหลือกันเสมอ ไม่ใช่หรือไม่ ตั้งแต่นั้น เจ้ามอเริ่มเปลี่ยนนิสัย มันไม่อิจฉาเจ้าดำอีกต่อไป กลับมานั่งเล่นด้วยกัน ช่วยกันเฝ้าบ้าน บางทีก็ช่วยกันไล่จับหนู ส่วนเจ้าดำก็คอยป้องกันคนแปลกหน้า ตาเพียรดีใจที่เห็นสัตว์ทั้งสองรักกัน ในบ้านไม้เล็กๆหลังนั้น จึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ข้อคิดของเรื่อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอิจฉาทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แต่ถ้าเรารู้จักเปิดใจ มองความดีของผู้อื่น และเรียนรู้จากพวกเขา เราจะมีเพื่อนแท้ ที่คอยอยู่เคียงข้าง และชีวิตก็จะอบอุ่นไม่โดดเดี่ยว